นิทานเรื่องบลูหมูป่าขวางพายุ ในป่าลึกแห่งหนึ่ง มีหมูป่าตัวใหญ่ ชื่อว่าบลู มันหัวดื้อสุดๆ ใครขอให้ช่วยอะไร มักตอบว่าไม่ ทันทีเลย แต่แอบช่วยทีหลังแบบไม่ให้ใครเห็น วันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมแรงเริ่มพัดแรงขึ้น ฝูงสัตว์รู้ว่าพายุใหญ่กำลังจะมา ทุกตัวเริ่มอพยพขึ้นเนิน ยกเว้นต้นไม้แห่งชีวิต ที่อยู่กลางหุบเขา มันเป็นที่อยู่ของนกน้อยและไข่ของพวกมัน ทุกตัวบอกว่า ปล่อยมันเถอะ เราช่วยไม่ได้หรอก แต่บลูพูดดังลั่นว่า ข้าไม่ใช่คนชอบช่วย แต่ข้าจะยืนขวางลมให้ก็ได้ ทุกตัวอึ้ง นี่เขาหมายความว่าอะไร บลูวิ่งลงเขาไปยืนขวางหน้าต้นไม้ยักษ์ มันใช้ตัวเองบังลมที่โหมเข้ามาเต็มแรง ใบไม้ปลิวฟุ้ง แต่ต้นไม้ยังอยู่ และไข่ของนกก็ไม่ตก และนกน้อยก็รอดชีวิต พอพายุสงบลง ทุกตัววิ่งมาหา บลู เจ้าช่วยไว้จริงๆนะ แต่หมูป่าตอบเสียงอ้อมแอม เปล่า ข้าแค่มายืนนอนรับลมเฉยๆก็เท่านั้น
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำดีไม่ต้องป่าวประกาศให้ใครรู้ เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจ